สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม คุณได้ หก เหรียญกลับหัวนะคะ ส่วนเขาได้ สอง เหรียญนะคะ ขึ้นมากลับหัว วันนี้คุณพิจิกอาจจะมีอาการน้อยใจคนรักนะคะ มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทให้เขาเนี่ย เขาไม่ได้ทุ่มเทกลับคืนมาให้เราเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้นะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ balance ตัวเขาเนี่ยได้สองเหรียญกลับหัว เมย์มองว่าเขาอาจจะเริ่มมองเห็นความจริงนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือให้เวลากับคุณมากนัก ดังนั้นในวันนี้เมย์มองว่าเขาจะทิ้งภาระอีกส่วนหนึ่งที่มันมาดึงเวลาของเขาค่ะ แล้วก็ make the effort ก็คือเหมือนกับเสียสละเพื่อคุณนะคะทำอะไรเพื่อคุณมากขึ้นนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อกันได้นะคะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้เนาะ มีพลังงาน improving health นะคะ อย่างไรก็ตามก็ไม่ต้องไปเครียดมากกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เพราะว่าแฟนก็รู้ตัวแล้ว แล้วก็จะพยายามแก้ไขตรงนี้ให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น รวมถึงก็ต้องดูแลสุขภาพกายของตัวเองด้วยนะคะ เรื่องของโรคระบาดอะไรต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ รวมถึงเรื่องของโรคประจำตัวนะคะ ถ้าใครมีก็ระมัดระวังด้วยในวันนี้นะคะ